มาถ่ายไกลๆดีมึงไปถ่ายตรงนั้นมึงมึงขี้เกียจอีกแหละ
เอ้ยไม่ถ่ายถ่ายตรงนั้นไม่ต้องถ่ายกูดอก ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ครับ
วันนี้เป็นวันที่
สุดท้าย
สุดท้ายแล้วนะครับที่ว่าเราจะได้อยู่ และการที่เขาจะจากเราไปแล้ว ทุกคนต่างเศร้าเสียใจกับการจากไปของชายคนหนึ่ง เขาเป็นชายที่
เขาเป็นเจ้าของช่อง
ใช่ครับ
พูดเยอะไอ้เหี้ย
เขาก่อไฟให้เราใช้เขามีน้ำให้เรากินล่าสุดเขาทอดไข่ให้เรากินด้วยครับ
ไข่ดาว
อ๋อ
ไข่ดาวไร้น้ำมัน นี่สายคลีนกินได้
อืม
ว่าไงครับเนี่ยทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังทอดไข่ดาวครับผม
เฮ้ย อะไร
ก็กำลังทอดไข่ดาวไงลองกินไหมล่ะ
นี่รอครับรอรอครับ รอรอรอนะฮะ
ร้อนดิ แต่ร้อนก็แลกด้วยความอร่อย
เฮ้ย
เราก็ต้องยอม
บ้า
สวัสดีครับ ผมกอฟฟี่คนดีคนเดิม
ได้อะไรมาครับเนี่ย
โอ้ผมได้เคส iPad มาใหม่แล้วครับ
ซื้อแผ่นยังครับ
iPad ไม่ได้ซื้อซื้อแต่เคสครับผม
โอ้
แรงจูงใจแรงจูงใจ
แรงจุงเอ้ย ไอ้ตาบ้า
มีอะไรเฮ้ยโธ่
ทีมทำไมใบแรกมันเป็นไข่วะ
หืมมันน้ำ
ใบหลังๆมันถึงเป็นไข่อะไร
มันน้ำเยอะไง
อ๋อ คือน้ำเยอะไม่ดี
ใช่
ได้เสร็จแล้วฮะ อันนี้
เสร็จแล้วครับ
โอ้
เป็นไงล่ะ
insert insert insert
เป็นไงล่ะเฮ้ยรู้จักด้วย
นี่นี่นี่
ไม่ธรรมดานะเนี่ยไอเราเนี่ย
นี่แหละพอดีทำงานสายนี้มาก่อน
เดี๋ยวก็เราไปชิมกันนะครับผม เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมากเลยครับ
หน้าต่างไม่จริงใจ
อร่อยมาก อร่อยเหมือนผมแบบ อยากซื้อตัวไปทอดให้กินที่บ้านนะ
ขอกินข้าวกันนะครับผม
การบีบบังคับข้าให้ออกจาก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านทำเช่นนี้ท่านคิดว่า เทพเจ้าบนสวงสวรรค์จะไม่มองท่านด้วยสายตาเยี่ยงไร
ตอนนี้ ที่นี่ต้อนรับเจ้า
ไม่จริงนะ ท่านเลี้ยงไอ้แพะเฒ่า ไอ้แพะตัวนั้นท่านให้มันกินอิ่มนอนหลับส่วนข้า ต้องอยู่กับ ป่า อยู่กับสิ่งมีชีวิตนี่แหละไม่งั้นดาบของข้ามันเร็วมาก ข้าไม่ยอมให้ไอ้แพะเฒ่ายึดเมืองของข้าไปหรอก ท่านท่านก็น่าจะรู้ ว่าถ้ามันเอาไป เมืองจะเป็นเช่นไร
แต่เจ้าไม่คู่ควร
แล้วมันคู่ควรตรงไหน
ไอ้นี่เอาบดน้อยเข้าสู่
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดกำลังนึก
แล้วมัน
เดี๋ยวเขาคู่ควร
คู่ควรเยี่ยงไรท่านบอกข้าหน่อยสิ
แค่ค้อนของแค่ของของเจ้าเจ้ายังรักษาไม่ได้ แล้วเจ้าไปขโมยของคนอื่นมาทำไม
ค้อนของข้า ข้าขายไปแล้ว เพราะว่าอะไรรู้หรือเปล่า
และใครเป็นคนให้เจ้า ก็คือข้า
ข้าจำไม่ได้หรอกตั้งพันห้าร้อยปีที่แล้ว
ทำไมครับเนี่ยทำความสะอาดเหรอ
ใช่ครับผม
เมื่อไหร่จะได้ออกสักทีเนี่ย
ออกพรุ่งนี้แล้วครับ
อือหือออกพรุ่งนี้ใช่ไหม ใช่ เฮ้ย
เข้ามา
ท่านคือใคร
ฉันเหนื่อย
มึงอย่าเอากล้องมาถ่าย
ฉันเหนื่อยฉัน
เนี่ยพอมึงเอากล้องมาถ่ายมึงก็ไม่เล่นกับกูอ่ะ
ท่านคือใคร
ผมก็แค่คนคนหนึ่งแหละครับ พอดีผมผ่านมาครับผม
เจ้าเป็นคนแก่เหรอ
ไม่ครับผมก็เป็นคนแดวนี่แหละ
มาจากไหน
โอ้ยผมก็มาจาก ยะครับยะ
นามว่าอะไร
อ้าวไอ้ซัดไปทำกูจากมันจะ ผมผมผมจากยะครับ จังหวัดอะไรดิจังหวัดอะไร
จังหวัดอะไร <laughs> ข้าถามนามเจ้าข้าไม่ตลก
ผมชื่อใหญ่ <laughs> ถึงผมจะตายผมก็มีบุตรชายและบุตรสาว
บุตรชายนามว่าอะไร
เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น
พูดได้เหรอ
บุตรชายของผม
เจ้าจะไปไหนเนี่ย
น้ำวะไอ้เบ้า
บุตรสาว
น้ำวะ
น้องนุ้ย
น้องนุ้ย มึงอย่าลงนะนี่ไอ้มาต่อยกูเนี่ย มันคือศัตรู
เจ้ามาจากดาวไหน
น้ำไหม
นี่คนปลูกเขาเล่นเงี้ยเนี่ย
ใช่ใช่คนคนเดียวนี่เลยครับ
จะไปไหน
ปลูกแต่งคุณเห็นไหมไหม พอเธอมึงออกไปเนี่ยมึงตัดชุดนี้ออกเก็บไว้ดูแค่พวกเราก็พอแล้วกูขอแล้ว
ไม่ดู
อะไรเนี่ย ผล
ล้างขี้โคลน
ผลของการเล่นผลของการเล่นเนี่ย
เมื่อกี้เล่นสกปรกมา ไอ้เหี้ย ลงตัวเฮ้ยเฮ้ยเนี่ยมันก็เลยอย่างเงี้ย พี่จริงนะมึงจะแทงกูอย่างนั้นเหรอ
ใช่
ชีวิตที่เราอยู่ร่วมกันมา แปดวันเจ็ดคืน
มีประโยชน์อะไร
นายไม่คิดถึงมันเลยบ้างบ้างกันเลย
ไม่
งั้นก็แทง แทงที่หัวใจเอาให้ตาย
สวัสดีครับ
เข้าอะไรครับเนี่ย
หมูปิ้ง จากบรรดาแม่ๆครับผม
เมื่อสุดท้ายของมันครับ
ยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณไปยัง เจ้าภาพ
ครับผมขอให้เจ้าภาพจงเจริญ มีเงินก็ได้เงิน มีทองก็ได้ทอง
ไม่จบเนี่ยไม่จบเลย กินข้าวก่อนนะครับ
เป็นมื้อสุดท้ายครับ
เฮ้ย
ของวันนี้กินข้าวก่อนครับผม สวัสดีครับผม ถึงเวลานอนแล้วนะครับผมวันสุดท้ายแล้ว ฝันดีครับผม ทีม
เออ
บอกลาคุณดูดิวันสุดท้ายเลยเนี่ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ได้
วันสุดท้ายเร็ว
มึงส่องแฟนสิกู
อ่า
กูจะลืมตาได้ไหม
อ่า
เออ
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายพี่ก้อง เร็ว
ฝันดีฮะ
ดึกแล้ว